ภ.ครับได้มีการโอนเงินเยียวยาผู้ประสบภัยกรณีอพยพชายแดนไทยกัมพูชาแล้ว 5 ครั้งนะครับกว่า 200,000 ครัวเรือนนะครับหรือกว่า 1,000 ล้านบาท กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับหรือว่าปภ.ได้มีการจ่ายเงินเยียวยาประชาชนกรณีประชาชนอพยพระหว่างเกิดสถานการณ์ภัยจากการกระทำของกองกำลังจากภายนอกประเทศระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาโดยปัจจุบันนะครับได้โอนเงินช่วยเหลือแล้วนะครับรวม 5 ครั้งให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยในจังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์ตราดสระแก้วอุบลราชธานีและจันทบุรีรวมโอนสำเร็จนะครับอยู่ที่ 253,076 ครัวเรือนเป็นเงิน 1,174 ล้านบาททั้งนี้นะครับจากข้อมูลในระบบการติดตามการลงทะเบียนนะครับก็พบว่ามีประชาชนลงทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือทั้งสิ้น 315,187 ครัวเรือนผ่านการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดและส่งข้อมูลให้ปภ.แล้วนะครับอยู่ที่ 276,832 ครัวเรือนโดยปภ.ได้มีการส่งข้อมูลให้ธนาคารออมสินแล้วจำนวนกว่า 259,906 ครัวเรือนซึ่งธนาคารออมสินนะครับได้โอนเงินให้ผู้ประสบภัยแล้วทั้งหมด 5 ครั้ง
อย่างไรก็ตามนะคะ จากข้อมูลของธนาคารออมสินที่โอนเงินเยียวยาผ่านมาทั้ง 5 รอบ พบว่ายังมีบางครอบครัวนะคะ ที่โอนเงินช่วยเหลือยังไม่สำเร็จ เนื่องจากประชาชนยังไม่ได้ผูกบัญชี พร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน และสถานะทางบัญชีไม่ปกติจำนวนกว่า 6,833 ครัวเรือนปภ.จึงกำชับให้จังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ และผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อย หากยังไม่ผูกบัญชีขอให้ติดต่อธนาคารใดก็ได้ เพื่อดำเนินการผูกบัญชีโดยเร็ว เพื่อไม่ให้เกิดความขัดข้องในการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ